ผู้หญิงมีลูกกระเดือกออกจะเท่ดิ ไม่เท่หรอ ไม่ชอบหรอ เนี่ย เป็นปะวะ บางทีก็สงสัยตัวเองว่าเป็นปะวะ อย่างเท่ หมายถึงพี่นัทใช่ไหม พี่นัทอย่างเท่อะเห็นใน TikTok พี่นัทอะใส่เสื้อกวางแล้วก็พี่มิ้นด้วย อย่างเท่ อยากเห็นซุ้มือเลย โอ้ยเนาะ หนูก็มี มันเท่นะทุกคน แต่คือการที่แบบมีลูกกระเดือกไม่ใช่ว่าจะแต่งตัวจังใดก็ได้เด้ อันถ้ามีลูกกระเดือกก็ต้องแต่งตัวแบบประมาณนี้แหละ การที่เราแบบว่าจะไปแบบ แต่งตัวหวานๆก็อกสายเดี่ยวแล้วมีลูกกระเดือกเขาจะมองว่าเราเป็นกระเทยนะ <laughs> อ่ะคิดดูถ้าพี่กวางมีลูกกระเดือกแล้วเสียงพี่กวางเป็นพี่มิ้นท์อะ ไม่มีใครเชื่อหรอกว่าเป็นผู้หญิงอะ จริง ได้รับเสื้อแล้วนะคะสวยมากขอบคุณค่ะ เอาเมนค้างอะ ทุกคนฮัลโหลได้ยินหรือเปล่า เมื่อกี้มันค้าง อยากได้เสื้อครับสั่งได้ที่ไหนสั่งของพี่มิ้นนะคะรอของพี่มิ้นนะ ยอมยอม น่ารัก ทำไมมันชอบค้างอ่ะ เนี่ย คอมเมนต์ค้างอีกแล้ว ได้ยิน โอเคโอเค ไม่ดุดใช่ไหมไม่สะดุดใช่ไหม สวัสดีครับ ไม่ค้างโอเคค่ะ อย่าว่าเน็ตพี่นะพี่เติมตั้ง500ได้กี่เมกเนี่ย ล่าสุดนี่เปลี่ยนจาก2เมกแล้วเป็น4เมก ไง ทุ่มทุนสร้างเพื่อพวกเราเลยนะเนี่ย เสื้อสวยมาก ไม่ค้าง ขอบคุณดอกกุหลาบนะคะ รีวิวพ่อบ้านหน่อยรีวิวว่าอะไรคะ พ่อบ้านเป็นลูกแมวน้อยๆ เจียม ลูกแมวน้อยๆนะทุกคน เขาขี้อ้อนมากเลย เป็นปลื้ม ลื่นไหลเร็วมากเนี่ยเห็นไหม ต้องทุ่มทุนสร้างเพื่อทุกคนเลยนะเปลี่ยนเป็น4เมกเนี่ย แต่ถ้าพี่มิ้นมาก็สะดุดเหมือนเดิม <laughs> ไม่เข้าใจ สงสัยสายชาร์จพี่อ่ะมันจะแห้งแหละ มันชาร์จไม่เข้า ขอบคุณค่ะ ดีใจวันนี้มาไว คิดถึงพ่อ เดี๋ยวพ่อก็มา เจ้าพ่อมิ้นท์นะเจ้าพ่อ เดี๋ยวเจ้าพ่อก็มา แมวก็มา ก็เขาน่ารักเหมือนแมวเลยทุกคน แต่หน้าเขาเหมือนหมีพูเฉยๆ พี่มิ้นไม่เคยเป็นเสือสำหรับพี่กวางเลย ถึงว่าไม่สะดุดรื่นปืด เออ ไม่เปิดก็ได้ มันพังแล้ว แมวหน้าหมี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฉะเชิงเทรา รีวิวพ่อบ้าน ตอนอ้อนคิดถึงหน่อย พ่อบ้านเหรอ ถ้าเปรียบเทียบจากเมื่อก่อนที่แบบเคยรู้จักเขาอะ เขาเป็นคนที่แบบขี้อาย พูดน้อย น่ารัก หมายถึงเจอตัวจริงๆนะ แต่ถ้าในไลฟ์เขาก็เก่งปกติ พี่ตุ๊กสวัสดีค่ะ หายไปไหนมา แต่ตอนเนี้ยคือเขาแบบเปลี่ยนไปแล้ว เขาเห็นพี่เป็นกวางน้อยที่แบบพร้อมที่จะตะครุบตลอดเวลา เขาเห็นพี่เป็นกวางน้อยที่แบบพร้อมที่จะตะครุบตลอดเวลา เหมือนมีแม่เหล็กดึงดูดให้มา